ใกล้ชิดไม่ห่าง คอยออกมาต้อนรับแขก เปิดภาพนนกุล นาทีเจอสงกรานต์ ทำแบบนี้ขณะเคียงข้างแอฟ ทักษอร หลังจากที่แอฟ ทักษอรได้สูญเสียคุณพ่ออนุสสอนน์ ภักดิ์สุขเจริญ จากไปด้วยโรคมะเร็ง หลังจากที่รักษาตัวอยู่นานหลายปี โดยมีพิธีรดน้ำศพเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่า แอฟยืนต้อนรับแขกเหรื่อที่เดินทางมาร่วมรดน้ำศพด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง ท่ามกลางแขกเหรื่อที่มาร่วมอาลัยรักครั้งสุดท้ายเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงสงกรานต์เตชะณรงค์ อดีตสามีและคุณปู่ไพวงศ์ก็มาร่วมรดน้ำศพด้วย นอกจากนี้ยังมีนนกุล ชานนท์ พระเอกหนุ่มที่มีความสนิทกับแอฟ ทักษอร ซึ่งเมื่อมาถึงภายในบริเวณงานก็ได้เข้าไปยกมือไหว้ทักทายกับหนุ่มสงกรานต์ และยืนเคียงข้างให้กำลังใจ คอยต้อนรับแขกเหรื่อ บางจังหวะก็ลูบหลังปลอบแอฟ ส่วนหมวดอ๋อนั้น อดีตแฟนหนุ่มก็มาร่วมให้กำลังใจเจ้าตัวและครอบครัว ขณะที่คนในวงการและคนที่รู้จักครอบครัวภักดิ์สุขเจริญ ต่างส่งพวงหรีดมาร่วมแสดงความเสียใจกันล้นศาลา รวมถึงทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ได้ส่งพวงหรีดมาร่วมแสดงความอาลัยไว้ด้วย